เอาละฮะสวัสดีครับแฟนๆโปเกมอน Unite ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลง rank กันอีกแล้วนะครับมา ไปกันเลย rank โอเคไป สักครู่ได้เร็วมาก หวังว่าจะไม่มีใครโยนเกมนะ เกมเมื่อกี้มีคนโยนเกม ก็คือกว่าจะเข้ามาเล่นน่ะเนี่ยเป็นปัญหาของ MOBA เลย นะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนแพ้ เลือกกันไปหมด อยากได้เซราโอล่า คุณ คุณตกลงคุณจะเล่นอันนี้แน่ๆนะ โอเค ไป เราก็อยากตั้งชื่อตัวละครภาษาไทยบ้างนะ แต่ไม่มีไง ในสวิตช์มีให้เลือกภาษาไทย เอาละไปไหนดี เดี๋ยวดูเพื่อนๆเข้าไปไหนกัน โอเค ไปกับพิกาจูแล้วกัน พี่กบจะไปป่าวะ โอเค รู้ตำแหน่งหน้าที่กัน เล่น safe safe หน่อยเด้อ ปิกาจูเด้อ ใจเย็นเด้ออย่าเพิ่งไปบวกเด้อ เก็บแต้มก่อนเด้อ โอเค สิบเอ็ดแล้วเรา หลบกัน ดูชั้นเชิง ดูด้านเรา เอาแลนซ์มา กลัว ปิกาจู มาช่วยข้างล่างก่อน อ๋อ เขาจะไปดังใช่ไหม โอ้โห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  นี่แน่ แย่งแม่ง ด้วยโดนไล่ ปิกาจู ปิกาจูดังให้ได้ โอเค จะไปแล้ว เฟิร์สดัง ดังว่าไง อยู่กันปะ ปุ๊บ ทัน อุ้ม ไป ไป กูจะหนี ปิกาจูช่วยด้วยจ้า มันมาแก้แค้น เรียบร้อยไปหนึ่ง ขอสองเลยได้ไหม นี่ ปิกาจูใส่มัน โอเค ตัวพี่ ตัวพ่อมาแล้ว โอ้ กระโดดทับใหญ่โต ปิกาจูล่อมัน เออ ดังต่อ มีโอกาสก็ดัง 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 ว้าย ใครลิกกี้ ปิกาจูช่วยด้วย โอเค เล่นไปเรื่อย โอเค เรียบร้อย ไอซี่วินแรงนะเว้ย ไม่เบา เรียบร้อย ปิกาจูมีสิบแปด เรามีสิบ ขอเหอะ ข้างล่างกดมันได้ คาบิคอนหนีขึ้นบนไปแล้ว เฮ้ยนกมาวะ <laughs> นกมา นกมาวะนกมาวะนกมาวะ อืมเฮ้ยมาแปลงร่างกันตรงนี้เลยเหรอ นี่แน่เรียบร้อยโอเค อีกอีกสักหน่อยได้ไหม เออโอ้โหร่างกดมันมาก อย่าอย่าคิดจะมาดังอย่าคิดจะมาดังอย่าคิดจะมาดัง โหเละเละโอ้ยพี่การมาพ่อมึงมา โอเค เฮ้ยมันผ่าพ่อมาแม่มาเลยวะ นี่ไง แข็งซะ ตายอืมคาปิก้อมนอนฟื้นเลือดเอาไปเก็บของแล้ว เอามันพากันมาข้างล่างหมดเลยเว้ยตอนนี้ กระจูล่อมันครับกระจูล่อมันครับ สุดยอดไปเลย ไปดังมั่งก็ได้นะเอามาวะฟูจิกิโซมาวะ หนีก่อนเลยหนีก่อนเลย หลบไป แข็งแข็งแข็งล่อมันครับสุดยอด เอาทำลายบ้านได้แล้วเหรอคาปิกอนมาวะพ่อมาพ่อมา พ่อมาพ่อสู้เราไม่ได้หรอกมั้งตาเนี้ย นกมานกมานกมา ไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> ไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินไม่ได้เฮ้ยมาเอาเราคิดว่าเราบางคิดว่าเราบาง อ่าเราได้โรตอมกันด้วยยี่สิบสามจัดไปฟืบฟืบฟืบทำแต้มกันไป เอาตายคาป้อมนี่ครับมาอย่างเงี้ยตายคาป้อมนี่เออ สงสารทีมมันแล้ววะแต่ตอนเราโดนก็แบบนะ skill ไม่พร้อมปิกาจูเต็มมาก อุ้ยโดนไม่รู้จะช่วยยังไงวะเพื่อน โอ้ยเพื่อนรอดเว้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น อืมโอ้ ตัวนุ่นมา เฮ้ยฉันมี ulti เด้อเฮ้ยมันไปเอาเดดนี่วะช่วยกันหน่อย ตายดิตายดิ <laughs> ตายดิ ยังไงอะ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 เออ ขอแทนได้ปะล่ะ จะได้ปะวะไม่ใช่เพื่อนมันมานะ โซโล่โซโล่ไม่หรอกมันช่วยตีไว้เยอะแล้ว เรียบร้อยครับทีมได้เกราะทั้งทีม อาจจะพากไม่ค่อยสะใจนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกสะใจมาก เฮ้ยโอเคเพื่อนโหดดีตอนนี้มันแล้วแต่ดวงเนี่ยเล่น โมบ้าว่าจะเจอเพื่อนดีไม่ดี โอเคไปยิงกันอื่นดีไหม โอเคหาย เฮ้ยนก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 ตามนกให้ทันครับ นกจะไปดัง อย่าให้มันดังได้อ้าวมันยอมแพ้ โอ้โหศูนย์จริงดิ ชนะแบบไม่เคยชนะแบบนี้มาก่อนแบบศัตรูทำแต้มไม่ได้ แต่ว่ามีคนโยนเกมมาเนี่ยฝั่งฝั่งตรงข้าม โอเคแน่นอนปิกาจูต้องได้ เอ็ม วี พี นะคิวไปขนาดนั้นด้วยแล้วก็ ชูตเยอะที่สุดด้วยนะครับไม่เป็นไรเทรนเนอร์เราน่ารักก็พอ โอเค เฮ้ยเราได้เหรียญตามาสองอันไม่รู้ใช้ทำอะไรเหมือนกันแหละ คงคล้ายๆ เอ็ม วี พี มั้งโอเคจะเลื่อนแรงแล้วจะเลื่อนขาละ สะใจนะตาเนี้ยแบบแข็งแข็งตูมตูมผลักผลักกัน นะครับโอเคก็สมอารมณ์หมายแล้วนะครับชนะแรง โอเคไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ